วันนี้เราอยู่กันในเกมที่เราจะต้องหนีสึนามิ แล้วก็หยิบบล็อกโชคดีมาให้ได้มากที่สุด จะเป็นกล่องสุ่ม Brainrot นะครับ จะเป็นยังไงก็กดไลค์และเริ่มลุยกันเลย มาถึงเขามีลูกศรบอกนะครับ ให้เริ่มเล่นแบบนี้ หยิบมาหนึ่งกล่องซื้อตึ๊บได้แล้ววู้สึนามิมาพอดีเลยนะ ใช่ว่าเด็กน้อยเลยกันเลย จัดไปครับ หยิบมาแล้วแล้วก็ไว้ที่บ้านเราก่อน แบบนี้หรือเปล่าวางชึบแล้วก็ดีเรามีขวานด้วยเป็นไงล่ะทำลายเลย ทุบทุบทุบได้ตัวอะไรกันเนาะ ชึบอุ้ยได้คุณหนูไปดิ ได้คุณหนูระดับทั่วไปนะครับแล้วเราก็สามารถอัปเกรดเขาได้ด้วย นี่เขาจะบวกเงินให้เราเพิ่มต่อวินาที โอเค แต่ว่าเราต้องอัปเกรดความเร็วด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เขาบอกว่าให้เราอัปเกรดความเร็วใช่ไหม เราก็อัปเกรดความเร็วก่อน ฮึบ หมดแล้วตังหมดแล้ว เราเริ่มวิ่งเร็วขึ้นเห็นไหมครับ นี่วิ่งเร็วขึ้นแล้ว ไปกัน น่าจะเอารอบนี้เอากล่องที่มันอยู่ไกลๆหน่อย อย่างเช่นกล่องข้างหน้าเราจัดไป ชุบ รอสึนามิไปก่อนนะครับ ใจเย็นวู้อันเบลิ่มเลย สวัสดีครับ มาแล้ว อุ้ยโอ้อันนี้เร็วมาก มาหยิบกล่องไม่ธรรมดาอันนี้ระดับไม่ธรรมดานะครับ สุดยอดเลย ชุบไปแล้ว อุ้ยไม่ทันว่ะ ถ้าไปตอนนี้ไม่ทันกลับก่อน นะทันแน่ รอบนี้ละทันแน่ ฮึบ มาแล้ววู้ฮู้ เรียบร้อยได้กล่องโชคดีมาแล้ว แล้วเราก็วางกล่อง ทำลาย ชุบชุบชุบ จะได้ตัวอะไรกันเนาะสุ่มนะครับ เป็นแบบสุ่มนั่นเอง ถ้าอยากได้เยอะๆเราก็ต้องไป อัปเกรดความเร็ว แล้วเราก็อุ้ยได้ตัวนี้ แล้วเราก็ไปเอาตัวที่มันอยู่ไกลๆนะครับ มันจะทำให้เรานั้นได้เงินมากขึ้นนั่นเอง โอเค อันนี้บวก40 บาทต่อวินาที โอเคได้อยู่นะ แต่ว่าความเร็วเราช้าว่ะตอนเนี้ยฮึบอัปเกรดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง โอเคไป ค่อยๆไปเรื่อยๆฮึบค่อยๆไปทีละนิด ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน มาแล้วค่อยๆไปที ค่อยๆไปทีละอันสองอันทันไหมอันนี้ ทันไหมทันไหมทันไหมทันด้วยวู้ฮู้ เอาเปลี่ยนโอ้โหดวงจันทร์เลือด ดวงจันทร์สีเลือดอุ้ยสวยงามมาก อย่างสวยเลย อุ้ยทันไหมอันนี้ทันไหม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 มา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 วู้ฮู้ ทันด้วย โหดวงจันทร์สีเลือดมองไม่ค่อยถนัดเลย แต่ไม่เป็นไรมาละเราหยิบกล่องมาแล้วเห็นไหมครับ หยิบกล่องมาแล้วได้กล่องมาแล้วด้วยวู้ฮู้ กลับเมืองกลับบ้านทำลายกล่องดีกว่านะครับ มาวางกล่องชึบ ทำวุ้ยกล่องนี้เลือด150เลยอะตัวอะไรกันเนาะรอบนี้เป็นแอสซัสซิโนได้ไหมอุ้ยระดับหายากทาทาทา อู้สุดยอดเลยเรามีตัวหายากกับเขาแล้วตอนนี้เรามีเงินอยู่ 4,000 ละ 4,000 4,000 ก็อัปเกรดความเร็วบวกเพิ่มไปอีก5มีทำลายความเสียหายวู้อัปเกรดขวานเราได้ด้วย วู้สุดยอดเลย เราค่อยๆเก่งขึ้นทีละนิดทีละนิดเห็นไหมครับ จะมาถึงปุ๊บเราเก่งเลยก็ไม่ได้เหมือนตอนคลิปนั้นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีเพื่อนให้ของเรานั่นเอง <laughs> รอบนี้เราต้องหาเองก็เลยต้องเล่นแบบใจเย็นๆ มาแล้วชึบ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 พี่วิ่งเร็วขึ้นแล้วน้องวู้ฮู้ เดี๋ยวเราจะไปเอาเมื่อกี้เราได้ระดับหายากใช่ไหมครับเดี๋ยวลองไปดูระดับ epic มั่ง น่าจะได้โหดอยู่นะ epic ไปดูกันตอนนี้อยู่โซนหายาก โซนหายากต่อไปเป็นโซน epic มหากาพย์นั่นเองมาแล้วเก็บตัวมหากาพย์กัน ได้แล้วกล่องมหากาพย์ น่าจะโหดหน้ากล่องนี้สีชมพูหยิบได้ทีละกี่กล่องนะเดี๋ยวลองหยิบอีกกล่องหนึ่ง ได้อีกไหม อุ้ยมาพอดีอ้ออุ้ยทันว่ะโอ้ นึกว่าไม่ทันสละ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เร็วอยู่อันนี้เร็วอยู่ ฮึบโอ้มีแต่เร็วๆท่านั้นเลยสึนามิดูดิ มาเริ่มช้าละอู้แต่มีอันเร็วมาพอดีสีเหลืองทันไหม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 ทันวู้ฮู้ ทันพอดีนะครับสุดยอดไปเลยยังไงก็รอดแน่นอนเพราะว่าสึนามิกำลังจะค่อยๆมาแล้ว ต่อไปเราจะได้ตัวอะไรกันเนาะ วางไว้อัปเกรดก่อนแล้วต้องอัปเกรดขวานเรานั่นเองต้องโหดขึ้นนะครับอัปเกรดสร้างความเสียหาย9สร้างความเสียหาย9โอเคตังค์ไม่พอละเก็บตังค์ก่อน ได้ตังค์แล้ว ชึบตังค์หมื่นแล้ว มีตังค์เป็นหมื่นเลย สุดยอดเลย10,000ก็อัปเกรดไปเลยครับอัปเกรดไปเลยครับ จังหวะนี้สร้างความเสียหายได้ดีขึ้นแบบนี้ใครจะอดใจไหว มา ฮึบฮึบโอ้โหอันนี้เลือด400ทุกคน400แต่เป็นสีชมพูนะครับ ฮึบเพื่อนช่วยด้วยสวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อยดูซิได้ตัวอะไรอุ้ยคาปิบาร่าเด็กน้อย อู้สุดยอดเลยได้แล้วแล้วก็บอกไหวระดับ epic นั่นเองระดับ มหากาพย์สุดยอดไปเลยได้ตัวมหากาพย์แล้วเรามีเงิน 10,000นะครับตอนนี้ อัปเกรดอีกครับจังหวะนี้วิ่งไวเพิ่มขึ้นอีก5แล้วก็อัพเพิ่มอีก1โอเคอู้ดูทุกคนตอนนี้วิ่งไวแล้วเป็นไงดี ทุบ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 ทำลายเรียบร้อยได้ตัวอะไรกันเนาะเฮ้ยชึบอุ้ย เฮ้ยกะละมาเฮ้ยบวกเงิน 60,000 ระดับ secret ความลับนั่นเองไม่มีในโลกนะครับความลับไม่มีในโลกแต่มีอยู่จริงที่นี่อัปเกรดก่อน นี่อัปเกรดพวกนี้มีระดับทั่วไปไม่ธรรมดาหายากมหากาพย์ตำนานแล้วก็ secret แล้วเป็นไงเราค่อยๆเริ่มเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มความเร็วอัปเกรดความเร็วต่อไปก็เพิ่มอีก5โอเคมีเงินอยู่ 1M ละ 1M ก็ อัปเกรดความแรงในการทำลายกล่องโอเคตอนนี้เราวิ่งไวแล้วเห็นไหมครับจี๊ดแล้วตอนนี้เริ่มจี๊ดละอู้มาต้องจี๊ดกว่านี้ต้องจี๊ดกว่านี้ ต้องจี๊ดกว่านี้ไปแล้วจึ๊บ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 แอบนี่ก่อนเฮ้ย โหเราต้องมีโหมดช้าด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเราลงรูไม่ได้นะครับ ต้องมีโหมดช้าด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชุบไป ฮึบ ลงมาแล้ว ต้องเตรียมตัวสลับโหมดด้วยนะทุกคนถ้าวิ่งเร็วเกินไปมันจะลงรูไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนอุ้ยเพื่อนโดนนะ ฉันกลับมาทันเด็กน้อย สุดยอดเลยครับเพื่อน เราลงรูแล้ว เดี๋ยวก่อนแล้วเราก็สลับโหมด สลับโหมดไป ชืบต้องตามหาอุ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะตรงนี้เร็วเกินไปนะ มาแล้วโซนมหากาพย์โซนนี้ โซนตำนานอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็ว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 เกินเร็วเกิน ปุ๊บทันไหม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 ทัน วู้ฮู้ตัวนี้เป็นโซนตำนานสีแดงต่อไปมีอีกทุกคนมีโซนอีกระดับอะไรกันเนาะ อันนี้ระดับช้าสึนามิระดับช้านะครับแต่ว่ากล่องเป็นกล่องระดับอะไรกันเนาะไปดูใกล้ๆอุ้ย secret กล่อง secret ทุกคน อุ้ยระดับ secret ที่อยู่ตรงนี้เหรอ โซนเลยโซนตำนานมาเป็น secret เหรอเนี่ย อู้สุดยอดเลยนะแล้วค่อยไล่ระดับไป ฮึบมาขอหนึ่งกล่องครับสุดหล่อ ฮึบได้กล่องมาพอดีแล้วก็วิ่งลง แบบนี้ดีไปแล้วจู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  มา จูถึงแล้วแล้วก็รอก่อนเพราะว่าสึนามิมาพอดีระดับปานกลางสึนามิ อันนี้ระดับช้าสุดๆช้าสุดๆอุ้ยแต่มีอันเร็วมากอุ้ยทันนะเด้ พี่ทันในน้องต้องวิ่งมองหลังด้วยนะครับทุกคน ไม่งั้นอาจจะตุยได้ ชุบมาแล้วไปต่อ ตอนนี้โซนมหากาพย์ ฮึบ เฮ้ยเปลี่ยนโหมด ลงรูพอดีเป็นไงต้องมีสติด้วยทุกคนเห็นไหม จากการที่เรานั่งสมาธิบ่อยๆเราจะมีสติมากขึ้นนะครับ ดี อู้ได้มาแล้วเป็นกล่องระดับ secret นั่นเองเดี๋ยวดูก่อนนะว่า อัปเกรดก่อนเราต้องอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด เก็บเงิน 24M 24M และอัปเกรดความเร็ว ความเร็วในการทำลายล้าง 13M ตอนนี้ โอเค ตังเหลือ 1M ละ มา เราน่าจะทำลายได้แรงขึ้นละ ตึ๊บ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 เรียบร้อย ออกมาแล้วตัวอะไรกันเนาะเฮ้ย เอ้ย ขอตัวนี้ สุดยอดโอ้เป็นคุณวัวนะเนี่ย คุณดวงดาวเคราะห์อุ้ย บวกมัน 71,000 ต่อวินาที บวกเยอะมาก อุ้ย เราเพิ่มเงิน อัปเกรดความเร็วปุ๊บ ได้ความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็อัปเกรดความเสียหายในการทุบ ชึบ ระดับอะไรอะศักดิ์สิทธิ์ อุ้ย ศักดิ์สิทธิ์ แท่งทอง สุดยอดไปเลย กล่องระดับศักดิ์สิทธิ์แล้วโอ้เราเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ค่อยๆเก่งทีละนิดทีละนิดทีละนิด จนเก่งขึ้น ถึงขนาดนี้แล้ว จากเรามีแม้กี่ตัวพอได้ตัวระดับตำนานกับ secret มาทำให้เรานั้นโหดขึ้นเลยฮึบกลับก่อนชึบไหนดูซิสึนามิจะมาขนาดไหนกันเชียว ไปแล้วตึ๊บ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 อุ้ยมีสีม่วงสีม่วงสึนามิสีม่วงเร็วนะเร็วนะชึบไปแล้วไปต่อ ข้ามโซนตำนานไป แล้วเราก็ลงมาพักตรงนี้ก่อนรอก่อนนะเราต้องใจเย็นไม่ต้องรีบเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงเราก็ไปถึงแน่นอน ซุบซุบอุ้ยอันนี้ช้าเว้ย เรียบร้อยไปตึ๊บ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 ทันไหมทันไหมทันอยู่นะถ้าวิ่งตามหลังแต่ว่าถ้าวิ่งเร็วไปเราจะไปชนสึนามินะครับ ก็เลยต้องวิ่งวิ่งหยุดหยุดถ้าเราชนแล้วกลัวเสียดายว่ามันจะหายไปอะดิกล่องเรา ตอนนี้มาแล้วโอ้เลือด 9,000 กล่องนี้ระดับศักดิ์สิทธิ์ทำลายไปก่อน พร้อมที่จะดูกล่องระดับศักดิ์สิทธิ์หรือยังทุกคน มาทำลายกันชุบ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 ฟืบฟืบเรียบร้อยตัวอะไรกันเนาะขี่จักรยานได้ไหมเท่ดีอุ้ยบวกเงิน 1M บวกเยอะอยู่นะระดับศักดิ์สิทธิ์เลยต่อไปจะมีระดับที่สูงกว่าศักดิ์สิทธิ์อีกไหมนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าปุ๊บไปหาคำตอบด้วยกันเลยแต่ต้องอัปเกรดความเร็วก่อน 30M อันนี้ 30M 40M เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก โอเคได้อยู่นะ แล้วก็ 10M เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก1จูบปุ๊บช้า แล้วก็ไปชูบฟืบไปต่อโซนมหากาพย์โซนนี้ แล้วก็สลับโหมดช้า เดี๋ยวก่อนต่อจากศักดิ์สิทธิ์แล้วจะเป็นอะไรกันเนาะ น่าจะต่อจากศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น่าจะเป็นระดับเทพหรือเปล่าทุกคนระดับก๊อดอะหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกัน อู้ไปก่อนไปก่อนจุบกระโดดอู้ทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยไม่ทันกลับก่อน กลับก่อนกลับก่อนต้องใจเย็น ต้องใจเย็นเพราะว่าสึนามิมันมาทีๆนะครับมาติดๆกันเลยเราต้องมองดีๆ อู้ เดี๋ยวก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆรีบมากเลยปาโอรีบสุดๆ ปาโออย่างรีบเลย เรียบร้อยอุ้ยไม่ทันว่ะ โอ้มาติดๆกันเลยแบบนี้เราจะไปเอาระดับสูงก็ศักดิ์สิทธิ์ได้ไงเนี่ย ดูดิมาติดๆกันเลยอะ ก็ก่อนหน้านี้เรายังทำได้เลยเด็กน้อยทำไมเราจะทำต่อไปไม่ได้ เดี๋ยวเลยครับไปมา ตอนนี้ละทันแน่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 ทันพอดีโอเค มาต่อไปเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ละศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ระดับแท่งทองอันนี้เป็นระดับความลับอู้ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์นี่แต่อันนี้ล่ะศักดิ์สิทธิ์แน่ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเป็นไง พื้นที่อุ้ยอันนี้สึนามิมาเร็ว ต่อจากศักดิ์สิทธิ์เป็นอะไรกันเนาะ เราต้องวิ่งไปดูให้เห็นกับตาตัวเองน่าจะเป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับทุกคน น่าจะสูงสุดไม่มีสูงสุดกว่านี้ละไปดูกัน อู้ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้าชึบ พักก่อนพักก่อนอันนี้มีช้าสุดๆมีสึนามิช้าสุดๆโอเค หุยต่อจากโซนศักดิ์สิทธิ์ไม่มีแล้ว แสดงว่าสูงสุดคือระดับศักดิ์สิทธิ์ทุกคน สุดยอดเลยแน่นอนชัวร์ป้าบเพราะว่าทุกคนก็เห็นกับตาแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเป็นโซนว่างเปล่าแล้วเห็นไหมนี่ถ้าเป็นโซนว่างเปล่าแบบนี้แล้วก็ไม่มีระดับศักดิ์สิทธิ์แล้ว นั้นเราก็เก็บระดับศักดิ์สิทธิ์กลับบ้าน อุ๊ยโดน ต่อไปเรามาเปิดอีก2ตัวกันดีกว่าระดับศักดิ์สิทธิ์กับระดับตำนานสีชมพู มาลองดูกันชึบชึบชึบได้ตัวอะไรกันเนาะ ขี่จักรยานเอ้ยโอ้โหระดับตำนานได้ตัวนี้ฉลามดูทุกคน ฉลามสีดำเลยฉลามวาฬหรือเปล่านะดูสิ นี่แล้วก็ตัวนี้ ตัวลิงนี่สุดยอดระดับศักดิ์สิทธิ์มีแสงด้วยเป็นไง สุดยอดเลยบวกเงิน 200K อ่ะ บวกไม่เท่ากับตัวนี้เลยอ่ะบวก 1M เนี่ยระดับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแท้ๆเลย ใช่เด็กน้อยเราควรจะเลิกจากเพียงเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเลยครับนั้นก็โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายวู้ฮู้